กฎหมาย เอ่อ ของกัญชาใช่เลยครับ เรื่องแรกเรื่องนี้เลยนะ เอ่อ คุณวิชัยพรบอกว่าปัจจุบันเห็นเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปีสูบใช่ มันเข้าถึงแหล่งชุมชนได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ครับ นอกจากกัญชาบุหรี่หรือยาเสพติดทั้งหลายเนี่ยมันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครั้งที่เราผมทำ เอ่อ อ่านข่าวเรื่องนึงเรื่องเวฟใช่ไหม ก็คือถ้ากฎหมายมันยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังขมุกขมัวแบบนี้นะ เทาๆแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่แปลกครับที่ เอ่อ เยาวชนหรือว่าคนในประเทศเนี่ยจะ จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะใช้ยาเสพติดอย่างไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะ อ่ะ มาถึงเรื่องที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือเรื่องของกฎหมายคุมเข้มเกี่ยวกับกัญชากันครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่ากัญชาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าปลดล็อกมาตั้งแต่ปี หกห้า ใช่ไหม ออกจากบัญชียาเสพติด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรา เอ่อ ยกเลิกตัวยาเสพติดก็คือกัญชานะ แล้วก็อนุญาตให้ปลูกกัญชาได้เองตามบ้านเรือนด้วย นำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์แล้วก็เป็นส่วนผสมในอาหารได้ด้วยนะครับ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจจริง แต่ว่ามันก็มีผลร้ายด้วย มีผลกระทบด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้มีการเปิดร้าน เอ่อ ขายกัญชาเนี่ยกันทั่วประเทศเลยเดินไปบางทีหน้าโรงเรียนใกล้ๆกับโรงเรียนก็มีร้านขายกัญชาเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ขณะเดียวกันครับ มันก็ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้ออ้างว่าจะใช้เพื่อสังคม เอ่อ เพื่อ เพื่อใช้เรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ แต่ว่าเอามาใช้เพื่อสันทนาการเยอะมากนะ แล้วก็ยังเกิด เอ่อ เขาเรียกว่าปัญหาสุญญากาศทางกฎหมายด้วยนะ แล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง จนถูกเรียกว่ามันเป็นกัญชาเสรีละ บวกกับในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เกิดปัญหาการลักลอบขนตัวกัญชาเนี่ยออกไปยังประเทศอื่นๆผ่าน ผ่านการบินเนาะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศปลายทางจนตอนนี้ถ้าเกิดใครเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยที่เคาน์เตอร์ก็จะมีเขียนไว้เลยนะว่าประเทศไหนบ้างที่ เอ่อ มีโทษแล้วก็มีการจับกุม เอ่อ ถ้าเกิดคุณขนออกไปนะครับ ล่าสุดก็มีความคืบหน้าครับว่ารัฐบาลโดยนายสมศักดิ์เทพสุบินนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่ากำลังพิจารณามาตรการควบคุมกัญชาภายใน สี่สิบ วัน เอ่อ โดยมี ประเด็นหลักๆดังนี้ครับว่าผู้ซื้อหรือผู้ใช้กัญชาทางการแพทย์เนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศ ต้องมีใบรับรองและมีใบสั่งจ่ายกัญชาจากแพทย์ทุกวิชาชีพพร้อมระบุโรคที่บ่งชี้ว่าจำเป็นต้องใช้นะครับ มีการควบคุมปริมาณการใช้ ในการรักษาอาการด้วยอันนี้สำคัญนะแล้วก็กัญชาที่สั่งจ่ายต้องได้มาตรฐาน จี เอ ซี พี ที่ออกโดยกรมการแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะครับรวมถึงกำลังพิจารณาเพิ่มโทษจำคุก จากเดิมที่มีแค่โทษปรับอย่างเดียวนะก็จะเริ่มมีโทษจำคุกเข้ามาแล้วนะครับก็อยากให้มีกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเจนนะอย่างที่ผมพูดหลายรอบแล้วว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะออกกฎหมายสำหรับ ยาสูบได้ทำไมเราจะออกกฎหมายสำหรับกัญชาไม่ได้นะครับเราก็จำเป็นมากที่จะต้องรีบๆออกนะเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นยังไงครับกับมาตรการใหม่ที่จะมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับเดิมเนี่ยมีแค่โทษปรับอย่างเดียวแล้วก็ เริ่มที่จะใช้เรื่องของใบรับรองแพทย์แล้วก็ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์อย่างชัดเจนนะไม่งั้นเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ใช้ผมเข้าใจละว่ามันมีผู้ประกอบการแต่ว่าผู้ประกอบการก็ควรที่จะต้อง apply หรือว่า เรียกว่า จดทะเบียนแล้วก็ register อย่างถูกต้องนะครับยังไงก็ระมัดระวังด้วยละกันนะครับโอเค
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ